ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับชุดใหม่นะฮะ
Don't underestimate me.
ชุด Booyah Pass ซีซั่นที่เท่าไหร่วะ แต่ซื้อซีซั่นแรกเพราะว่า ชุดแม่งไม่สวย แต่อันเนี้ย มันโชคดีพอดีว่าสุ่มได้มาในราคาถูก
I'm special enough to be the chosen one.
นะฮะ ก็เลยกดไปแล้วกันมันดูถูกดี ลองกดมาดูนะวันนี้เราจะมา แอด แปลงร่าง เสกมือท่าแปลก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 ใช่แปลก โดนพลังนักดาบอันดับหนึ่งกูแน่ เจอกู ฟันหนึ่งดาบสองดาบ เรียบร้อยล่วง ฆ่าแม่ง ปืนนายน่ะ ฉันขอนะ ไปล่าต่อ โอ้ตายตายตายกูตายกูตายตายตาย
Triple kill.
เมื่อกี้มันผิดพลาดเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยหรอก
Hooray! That was fast! Just like
วิ่งไปโง่ๆนั้นไม่ตายสิแปด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ซื้อปืนเชี่ยอะไรดีน้อง ซื้อ M14 ละกัน มันลั่นสองน่าจะดี
Resources here.
ไม่ต้องอัพหรอก มันอัพไปแล้วสองขั้น part นั้นมันน่าเบื่อออกมาดู part ตอนที่คนเขายิงกันดีกว่า สนุกกว่าเยอะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไร นะ ต้องรอเวลาก่อน มันก็แคมป์เหมือนกันนั่นแหละ แผนที่มันมีพื้นที่ให้แคมป์ก็แคมป์นะเออกูตายกูตาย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  ปั่นข้าวเหนียวจกข้าวเหนียว ปั่นข้าวเหนียวจกข้าวเหนียว แล้วทำไมมันพันมือแบบนี้แล้วมันได้เลือดเพิ่มวะมึงหายเจ็บดิ ยิงดาก็จะมีมือออกมานะ ชุด ใช้ได้ใช้ได้ เป็นเสื้อที่ดีนะฮะ มีเอฟเฟกต์ตอนยิงตาย ยิงยิงยิง เมื่อกี้มันโดนหัวทำไมขึ้นยิงตัววะ โคตรแปลก เกมดีคุณภาพดี เหลืออีกสองตัวสุดท้าย โดนอัดตัว ตัวนี้แหละ กูต้องยิงหัว กูต้องยิงหัว เรียบร้อย หัวโยก ยิงโดนหัวแล้วมันต้องแอด แน่นอน MVP ต้องเป็นของ SW DV อยู่แล้วน้อง
That was fast!
ทับลา
Just like me.
แต่แคนกูไม่มีใครเล่นเลย เพื่อนทิ้งทั้งแคนเลย แล้วเหลือกูเล่นอยู่คนเดียว
Thanks.
ไปล่าคนกันตานี้ โดนกูเก็บหมดแน่ เจอเจ้าที่สิงต้นไม้ ต้องสโคปแล้วยิง ไม่ล่วงไอ้เหี้ยล่วงแล้ว ตายแล้วหนึ่ง เหลืออีก3โดนกูแน่ เก็บเห็ดก่อน อ่ะ เก็บไม่สุดอีกกู เหลือเชื่อ อ่ะ เก็บ airdrop แทนน้อง เก็บเห็ดไม่ได้ เก็บ airdrop แทน airdrop ไซเบอร์ ลาพักร้อน ไม่มาให้เก็บ ติด ติด กระโดด ติดเหมือนเดิม อ้าว เพื่อนเอาไปแล้วตัวหนึ่ง เหลืออีก2โดนกู ตัวนี้เล่น AW น่าสนใจ แต่ขอเล่น M14 แล้วกันเกมนี้ ตรงนั้นมีคนแย่งเห็ด กูเอง โดน หนึ่งหัว สองหัว เรียบร้อย ต้องแอคแล้ว ไม่แอคว่ะ อ่ะ เอ๊ะ จำได้ว่าแอคนะ ทำไมตอนภาคมันไม่แอควะ
Just like me.
น่าจะลืมกดท่าแน่เลย ไปเกมที่3 เกมสุดท้ายปิดเกมกันน้อง
First blood.
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งโดด ชีวิตยังดีอยู่ อ้าวเฮ้ย ตายกันหมด ชิบหายแล้ว แล้วก็แพ้ยาวตอนนี้3เท่า โดนไปก่อน กด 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 อ้าวเฉียมไปตายเข้าแค่20 ชิบหายแล้ว
Help me!
ไอ้มันเล่นระเบิดไม่ได้ ศักดิ์ศรี อย่างนี้ต้องปาระเบิดคืน โดนกูมือระเบิดแห่ง SW นั่นไงโดนแล้ว5 damage ปาระเบิดขวดตามไป เอาไม่โดนมันวิ่งเข้าไปแล้ว ชาร์จฮะ ชาร์จ ตาย ตีได้บอไม่กูตายโดนสวนล่วงเรียบร้อย เกมได้จบลงแล้ว ไอ้นี่เล่นสไนคู่หมดความหวัง นั่งน้ำตาลินโอ้ไอ้นี่ตายอีก หมดแล้วความหวังกูโดนกูรายงานแน่ มึงเล่นสไนคู่จงใจแพ้โดนซะ เรียบร้อยกูว่าแล้ว ตัวแบกแตกก็จบน้อง ไปฮะ การรีวิวชุดดีๆ <laughs> เริ่มต้นซีซั่นมาตาแรกกูแพ้เลยน้อง โอ้ แบกคนเดียวไม่ไหวมีตัวภาระ จัดจัดเลยอ่ะ318นี่มึงรีมาจากเกณฑ์หรือ ไม่น่าเชื่อ